สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องบางครั้งหนึ่งครับ วันนี้ก็ ภารกิจนะครับ สี่คืนห้าวันนะครับ วันนี้เราก็จะ มา เส้นทางนะครับ เช้านี้ก็เราจะ ลาดตระเวนตาม ตามท้ายไร่นะครับของของ ชาวบ้านนะครับ เพื่อจะตัดเขาลูกนี้นะครับ ก็ช่วงนี้ เข้าสู่ ช่วงอากาศหนาวพอดีนะครับ ก็มากันสี่นายวันนี้ นะครับภารกิจ สิ้น เดือนธันวานะครับ ของเดือนธันวานะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก่อนสิ้นปีแล้วก็ เก็บภารกิจ นะครับอีกห้าวันนะครับ ให้เรียบร้อย ก็จะเหลือสี่คืนห้าวันนะครับนี้ แล้วก็ พร้อมครับสี่สี่นาย นะครับ นี่ สภาพ แวดล้อมนะครับ เราก็จะตัดขึ้นเขาลูกนี้นะครับวันนี้ อย่าอย่าพึ่งพักวัดไปก่อน
จะหยิบอย่างนี้เลย การจะหยิบมาท้ายด้วยนะ
อ่า เดี๋ยวก็จะไปตามช่อง ทางเดินนี่นะครับ ช่องนี้ก็ ไม่เคยมานะครับจอย ก็จะเป็นผู้นำทางนะครับ เจ้าของพื้นที่นะครับ ก็จะรู้พื้นที่ตรงนี้ก็ จอยก็จะเป็นคนนำ <coughs> เส้นทางตรงนี้ก็จะเป็น ที่ติดกับ อ่างเก็บน้ำใหญ่เลยนะครับ ก็จะมีน้ำตกมีอะไรด้วย ก็ เพื่อนอาจจะได้ใน อาจจะได้เห็นนะครับ นะไม่วันนี้พรุ่งนี้นะครับ
มันก็เก่งนะมันแบกขยะขึ้นมาทิ้ง
หืม
สิบปีแล้วมั้งไม่มาแค่นี้
อืม
แต่ก็จำนะ
นี่ครับด้านล่างก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ นี่จะดันขึ้น เขา บนยอดเขานะครับ
ลากไม้มันจะสูงล่อง
ช่วงนี้ก็ต้องปีนอย่างเดียวครับ
ไม่ได้ ที่ไปที่แม่บอก บ้านเด็กเลย โอ้โหเพื่อนเหรอ ทำไปแค่นี้
เฮ้ย ที่บนยอดเขาแล้วนะครับ ใกล้หอบแล้ววัดบอก
อะไรวะ เดี๋ยวไปพักกันไอ้ พักเที่ยงห้าโมงครึ่งได้ป่ะนึง
อะ ได้ได้หมดละ วัดมาร์กยัง
เอามา เดี๋ยวก็ยังไม่วัด
ครับก็เที่ยงนี้เราจะพักกันตรงนี้ก่อนนะครับ
โป่งอ่ะตรงที่ทำโป่ง
อ๋อแต่อันนี้ไม่ได้ลงหัวอ่างนะ
อ่าเพื่อนๆอาจจะเห็นอาจจะพักไวนะเพราะผมมากันนะประมาณ
ไม่ได้ ลอยตรงเนี้ยตรงที่มีท่อน้ำอ่ะท่อน้ำ
สามโมงกว่าแล้วนะครับก็ใช้รถ
ใหญ่ๆอ่ะ จะข้ามขึ้นมาได้
นะครับรถแล้วก็เดินเท้านะครับ
ปากห้วยปากอ่าว เลยหัวอ่างไว้หัวอ่างข้างหน้า
ก็นี่ เราถึงบนยอด
ที่มีร่องน้ำอะนะ
อ่า
ยอดเขาแล้วนะครับเดี๋ยวก็ช่วงบ่ายเราก็จะตัดเส้นนี้แล้ว
ร่องน้ำเสร็จแล้วก็ขึ้นเขาอะนะ ที่เดียวกันป่ะ
ลงไปบริเวณท้ายอ่างนะครับ วันนี้เราจะนอนบริเวณท้ายอ่างกัน
มันใช้อ่างตรงนั้นแหละ
นะครับ แล้วก็พักกันตรงนี้ก่อนพักเที่ยงนะครับ
เที่ยง ไม่กินเนื้อกินหมู
วัดสะดาวดู มีไอ้นั้นอยู่ดู ตอน
สะเดานะสะเดาอินโด อินโด
สะดาวบ้านมึงอะเฮ้ยสู้กูไหววะ เอ้ยไป เอาแต่แล้วแต่
เช้าขึ้นมารถสตาร์ทไม่ติดเนี่ยแบตหมด
มันอยู่มือเว้ยจ้า
เดี๋ยวสตาร์ทรถเครื่องมาก่อนเลย
<laughs> ไม่รอใช่ไหม
นะเจ้าหมู
อืม
อะ เอ๊ะไป
เดือนหน้าก็ได้น่าน่าจะได้เดินป่ามั้งเพราะว่าบ้านมันจะเสร็จแล้ว วันนี้เขาจะทาทุ่งตาสีไหม
แล้วถ้าดาวเอาเนี่ยนะเก็บไว้ได้ป่ะเดี๋ยวตอนเย็น
ไม่ใช่ มาเต็มเลยทีนี้ อ๋อเวเวลาไม่ใช้เปิดเครื่องบิน
ครับบ่ายนี้เราก็พร้อม ออกเดินทางกันต่อนะครับ
ตัดมาเส้นนี้ ทำอย่างเดียว
โอ้ย นี่ก็จะตัดลงนะ นี่แล้วก็เดินมาได้สักพักแล้วก็ ขึ้นเขาลูกนี้อีกลูกนะครับ ก่อนจะตัดลง หาที่พัก นี่ครับเขาลูกนี้อีกลูกหนึ่ง นู่นครับยอดสูงสูง ยอดเขานะ เริ่มตัดขึ้นเขาแล้ว ลูกที่สองครับ <laughs>
ดูแลคนท้องด้วย
เออ ไปกันเรื่อยๆครับ วันแรก ทางก็จะชันนะครับ ค่อยไปครับ เออจะลักษณะ ดันขึ้นยอดเขาอย่างเดียวครับ แล้วก็ลงอีกที ที่แหล่งแหล่งที่พักนะครับ ใกล้อ่างเก็บน้ำ จะอยู่ท้ายอ่างนะครับ ดันขึ้นยอดอย่างเดียวครับ สูงเอาเรื่องครับ นี่ ทาง ต่อครับ
โอ้โหปวดหลังเลย เอางี้
ฮะ
ว่าปวดหลังเลย
<laughs> สูงไง ถึงยอดมา เยียดเหมือนกันนะ สูงมากครับลูกนี้ ก่อนถึงยอดครับ ลูกนี้ก็จะสูงนะครับ โอ้ย โอเคครับ แล้วก็ จะตัดลงด้านล่างแล้วนะครับ โอ้ย ไปถึงยอด โอเคครับ นี่ก็ จะตัดทางลงแล้วครับ ก็สูงมากนะครับที่ขึ้นมา โอ้ย ครับนี่ก็ หลังจากเราเดินมาได้สักพักใหญ่แล้วก็ อ่าเราเดินมาเหนือหัวอ่างแล้วนะครับ พอบริเวณอ่างน้ำคือใช้ เอ่อบริโภคไม่ได้นะเพราะน้ำมันเหม็นนะ เราก็เลย
ทางรถมันอยู่ข้างบนนู่น
ตัดขึ้นมานะครับเหนือหัวอ่าง ก็ดูทำเลนะครับว่าจะนอนบริเวณไหน เอาบริเวณไหนจ้อย
ฮะ
แถวนี้ก็ได้นะแล้วแต่
อืมเอาตรงนี้แหละ
ตรงนี้นะ
อืม
โอเคครับ มาตีเอกฉันท์ครับ ไอ้วัดว่าไง
โอเค
โอเค
อืมโอเคเลยมึงอะ
โอเคกูขี้เกียจเดินแล้ว
อืม
วัดบอกดิ
โอเคครับ งั้นสรุปแล้วเราก็จะพักกันตรงนี้นะครับเย็นนี้ ครับเดี๋ยว หาฟืนเตรียมหุงข้าว เข้าใจนะ ที่
แถวนี้มันไม่ปืนไม่ปืนแก่นด้วย
ไม่เป็นไรเราหาได้
ไม่มีปืนแก่น
นั่นนะจอยท่อนใหญ่นั่นน่ะตรงห้วยนั่นน่ะ ขอนไม้ป่ะ
ไฟมันไม่ไหม้
เอ้ย ขอไปเลยเดี๋ยวก็ไปแล้ว อ๋อตรงนี้จะติดลำธารนะครับ ตรงนี้ก็เนื้อหัวอ่างไปแล้วแหละ ที่พักเราคืนนี้ครับ ไงเดี๋ยว <coughs> เราจะ อ่าเตรียมตัวพกกระชีพกเปนะครับทำข้าวกันก่อน นะครับก่อนจะมืดไปกว่านี้นะครับ นี่แหละเดี๋ยว หลังจากเรากางเต็นท์อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เริ่ม หุงข้าวกันแล้วนะครับ จุดไหนทำกับข้าวก็ทำกับข้าวนะครับ นี่ก็พี่เต้าก็เตรียม ทำกับข้าว วัดก็เริ่มหั่น แตงนะครับ แกงหมูกัน ก็หุงข้าวนะครับบรรยากาศตอนนี้ก็ห้าโมงกว่าแล้ว นี่ครับบรรยากาศยามเย็น
ถ้าปืนดีนี่มึง
นวัด ดำตูดพ่อป่ะ <laughs> บักจ้อย
ฮะ
ดำตูดพ่อเลย
ตูดร้อยไม่ได้ดำนาน
ทีนี้ก็จะเข้านอนแล้วเองไปนี่อยู่แล้วมั้งเองกอดได้มั้ง ได้